สวัสดีครับพบกับหนุ่มหน้ามนคนอารมณ์ดีนะครับทิดอึ่งดำดีเศรษฐีนาคราชนะครับวันนี้ทิดอึ่งอยู่ในดงกล้วย <laughs> ทิดอึ่งมาเที่ยวบ้านพี่คุณพี่เขาที่ทิดอึ่งมา เคยนำสู่สายตาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ2 ไร่ 2 งาน 39 ตารางวาอยู่ที่ ตำบลโพพยาอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีห่างจาก อำเภอเมืองเนี่ยประมาณสัก10 กิโลห่างจากตลาดโพพยาเนี่ยประมาณ1 กิโลไม่ถึงดี แปลงนี้มีข้อดีและข้อเสียเป็นข้อดีคือบ้านสวน บ้านหนึ่งหลัง แต่ถ้าใครเข้ามาชม ต้องขอโทษด้วยนะครับนัดหมายล่วงหน้าหน่อยเพราะว่า เนี่ยตอนเนี้ย คุณพี่แกกำลังไปจับหมาอยู่10 กว่าตัว บางแก้วล้วนๆเลย เห็นไหม เนี่ย มีสวนมีสระ แล้วมีไม้เศรษฐกิจมีมะม่วง มีกล้วย ไม้ผลหลากหลายชนิดเลยดูทรงผมเป็นไงวันนี้แต่ง <laughs> วันนี้คุณพี่กำลังไปจับหมาอยู่นะผมไม่เดินไปในบ้านนะเพราะว่า ไม่รู้จะจับเสร็จยัง นี่แล้วก็มีไม้เศรษฐกิจที่ผมบอกไว้คือ พยุง ประดู่ คูณเจ็ดสี ไม้แต่ละต้นเนี่ยอายุไม่ต่ำกว่า15 ปีนะ ระบบน้ำนี่ที่คุณพี่ก็เดินเนี่ย ยกให้เลยนะไม่ถอดออกมีปั๊มน้ำมี โรงจอดรถบ้านก็ตามสภาพเนาะที่คุณพี่แกต้องขายเนี่ยเพราะว่า แฟนแกป่วยแกเลยขายแกไม่อยากขายแล้ว พอป่วยอยู่กับลูกสาว คุณพี่แกอยู่คนเดียวที่นี่ เลี้ยงดูแลหมา10 กว่าตัว ใครสนใจก็นัดหมายเข้ามาครับ ลืมบอกไปราคา 3.75 ล้านอย่าเพิ่งต่อรองโฉนดคุดแดงนะครับอย่าเพิ่งต่อรอง ข้อเสียบอกข้อเสียเลย ลงจากถนนลาดยางมานะครับเลาะตามถนนหินคุกเนี่ย เข้ามาประมาณสัก400 เมตร ฝั่งนู้นตรงข้ามนู้นจะเป็นถนนลาดยาง อันนี้เป็นคลองนะติดกับคลองชลประทานนะ ไฟฟ้าประปามี ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ลูกทุ่งลูกทุ่ง บ้านสวน พร้อมอยู่ บ้านก็ประมาณสัก 80% ก็ลองมาคุยกัน นัดหมายก็ชมล่วงหน้าสัก1 วันจะได้ให้คุณพี่แกจับ หมาไว้ให้ด้วย <laughs> วันนี้ก็มีโอกาสมาคุยกับคุณพี่เพราะว่ามีท่านที่สนใจขอนัดเข้ามาชมก็เลยมาคุยกับคุณพี่เขาก่อนว่าคุณพี่สะดวกวันไหนเพราะว่าแกต้องบางทีแกต้องวิ่งไปดูแลภรรยาแกกับลูกสาวที่อีกบ้านหนึ่ง แกก็อยู่ตรงนี้คนเดียว ก็ขอฝากก็ด้วย สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ